งามนะทุกคน พา Bobby มาเล่นสวนสาธารณะ สวนใกล้ๆบ้านเรา ดอกไม้งาม ก็ไม่ใช่ Bobby
Bobby.
ยังเห็นว่าใส่แซกคือใส่แซกเกิดมาอยู่นี่ งามนะพี่น้องเอ้ย ก็มา อู้ดอกไม้สวยจังเลยเห็นไหมอ่ะ ไม้สวยจังเลย สีแดงนั่นก็สวยนะจ๊ะทุกคนสวย เห็นไหม อืมงามคักงามแน่งามแต้แต้งามว่า โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ อุ้ยหอมด้วยจ้ะทุกคนมันหอมอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ เข้ามา
Bobby, come.
<coughs> โอ้ย จาม
Hey.
เอาอะไรลูกหนูเอาอะไรอ่ะ ได้กลิ่นอะไรเอาดมเข้าไป ดมเข้าไป